นี่ครับ โอ้สวยมาก สวยสุดๆเลย ดูน้ำหวานดิ ไม่โคตรใหญ่ครับ จุงกะเอาแม่บางปูนกรุ๊ปเนี่ยครับผมสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ มาอยู่กับผจญภัยที่บ้านนอกนะครับผมมาพามาหาผึ้งหามิ้ม ขี่รถผ่านมาพอดีพี่เอกเรียกให้มาตีมิ้มออกจากป่าปาล์มครับ มายืนดูรังแป๊บเดียวพี่น้องโหไล่ซัดผมซะแล้วแล้วตีตัวออกนิดนึงรังเบลเลอร์เลยฮะ นี่เพิ่งเอาควัน คูครับแป๊บนึง ต้องเอาออกครับทำงานไม่ได้พี่น้องเดี๋ยวให้ดูครับรังปักใหญ่เลยเอ้ยยะ ยะถึงตัวลงไปเฮ้ย โอ้โหอย่างนี้ต้องย่างเกลือพี่เลิศ รังบักบักเอฟยังยังใหม่อยู่เลย
ไล่จอดอยู่เลยไหม
<laughs> โดนไปแล้วทีนี้ นี่ครับผม รังยังได้อยู่รังยังใหม่อยู่ หัวน้ำน่าจะมีอยู่ครับ
จับตามยากเลย
ไม่ได้เลย
เข้าใกล้ก็วิ่งหาแล้ว
โอ้โห รังใหญ่รังใหญ่มีตัวผู้เออมีแมงพญาอยู่สองสามตัวข้างล่างนะไหมตุ่มๆเป็นรู รังรังพญาเอ้ยเจ้ากระนุยโอ้หัวน้ำดูจากตรงนี้น่าจะมีอยู่ครับ
คนเหนือเนี่ยเนาะ
คนเหนือแต่พูดพูดลาวได้
เออพูดลาวเฉย
พูดได้หมดพูดลาวพูดไทยพูดอะไรได้หมดเลย
โอ้ต้นไม้ยังสูงมันใช้หลัก
มันปีนมันปีนไปหน้าตาดื้อๆเลย
ใช้เป๊กเหล็กตอกหลักขึ้นไปอ่ะ
เขาเรียกว่าลูกผสม
แขนสั้นเฉยๆแล้วมันน่ะ
ไม่เอาอะไรเลยว่าเกงแค่เกงขายาวอย่างเดียวใช่ไหมแต่เกงขาสั้น
รู้ มันรู้เลยนะว่าไอ้ รังไหน ดุไม่ดุมัน
มันดูออกนะ
ถ้ารังไหนดุมันก็ใส่ป้องกันรังไหนไม่ดุมันขึ้นไปบนฝั่ง
เออมันดูออกแต่ผมดูไม่เป็นเนี่ย อ่ะโอเคขึ้นบนครับ มีแต่รัง
เอาขี้ผึ้งมันบ่
เอา รังแล้วก็เอาเกสรมันครับ เกสรมากิน เกสรมันนี่โอ้โหยาอย่างดีเลยพี่
เอาเอาขี้ขี้มันไป
บางคนก็เอารังเก่าไปทำขี้ผึ้ง
โอ้เขาเอาไปทำไม่นั่นดิไอ้เทียนไข่อะ ไอ้พวกขี้ผึ้งที่เขาไปไอ้ต้มหนูอ่ะ
อ่า
บางคนเขาสั่งก็โบทาว่ะ
เอ้ยพี่พี่แกง พี่แกงพี่แกง ฮะ
มันให้จักนาทีสูงสุด
อันไหน
YouTube น่ะลงคลิปคลิป
โอ้เราจะจะลงกี่นาทีก็ได้
ว่า
อืม ตามมาครับ ยังไม่อยู่ราวีรังนี้โคตรดุเลย อ่ะนี่ครับผมดูหัวน้ำเขาทำเหมือนผึ้งหลวงเลย นะครับผมมีเกสร มีครบนะครับน้ำหวานมี โอ้โหแจ๋วเลยครับผมนี่น้ำหวานมี ทำเหมือนผึ้งหลวงเลยเคลือบคอนไม่ไหวคอนใหญ่เกิน โอเคไปเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่เอาผึ้งออก มามาเตรียมอุปกรณ์ กันครับผมเจออีกหนึ่งรังนะครับรังใหญ่พอสมควรครับอยู่ต้นตะขบ รังนี้เออหมายนี้ผมมาดูเนี่ย จะมาดูผึ้งหลวงนะว่าปีที่แล้วมันมาเกาะอยู่แต่ปีนี้ยังไม่มาเลย นะครับผม ดูรอยแล้วก็ไม่เห็นมีเกาะที่อื่นนะ ไม่รู้ว่ามาเกาะแล้วเขาไปตีไปแล้วเรื่องยังไงแต่ว่า มาดูก็ไม่เห็นมีรอยเกาะแปลว่ายังไม่มาครับผมมีรอยเกาะปีที่แล้ว ตีไปได้รังอย่างสวยเลยแต่น้ำมันทำตก ประสบการณ์น้อยครับปีที่แล้วปีนี้ไม่ตกแน่นอน อ้าว <laughs> กินไหมอะเตี๋ยวเป็ดเตี๋ยวไก่ ถ่ายยากอยู่นะพี่น้องรังนี้มันมีกิ่งไม้ทึบไปหมดแล้วครับผม รังใหญ่พอสมควรเดี๋ยวเราไปดูว่า มันจะใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวตอนตีอาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ตอนลงมาเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผมเดี๋ยวไปดูครับ อ่ะนี่ครับผมรังใหญ่พอสมควรแต่กิ่งไม้มันเยอะ ต้องซูมถึงจะเห็นครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปตัดไปตีนะครับผม ไม่รู้จะเสียหายแค่ไหนนะครับผมเพราะว่า กิ่งจับมันแทบไม่มีเลยต้องแหวกต้องอะไรอีกครับ ไปขอเวลาแป๊บหนึ่งสักพักหนึ่งครับผม มาลุ้นหัวน้ำหวานข้างล่างอีกทีนี้ว่าจะเป็นแบบไหนครับสักครู่ครับ หัวน้ำว่าจะใหญ่ขนาดไหนครับ รังใหญ่สุดๆไปเลยอุ้ย หัวน้ำไม่ทำให้ผิดหวัง โอ้หัวน้ำหวาน สวยจัดเลยพี่น้อง มาแล้ว นี่ครับ โอ้สวยมาก สวยสุดๆเลย ดูน้ำหวานดิ ไม่โคตรใหญ่ครับ เต็มเนอะน้ำหวานเต็มเนอะเต็มเอสเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ โดนไปตัวหนึ่งนี่ แดงๆจิ้มจึ๊กไปเลย โอ้โหสุดยอดครับ ความดุของมิ้ม แถวบ้านผม ดุจัดครับผมต้องลงควันนานๆอ่ะโอเคเดี๋ยวผมไปสลัดแล้วก็ จะแพ็คนะครับรังนี้ขอ เอาไปลงเพจขายนะครับผม ครับไม่รู้จะกลับไปสภาพเดิมหรือเปล่า <laughs> ไม่มีตะกร้าใส่ โอเคครับไป ขอสาดตัวแป๊บนึง เอาทุกคนเจออีกแล้วครับ ห่างจากตรงนี้แค่ไม่กี่เมตรเองพี่น้องเจออีกรังหนึ่งรังใหญ่เหมือนกันครับ โอ้โหเบลอเลยพี่น้องเดี๋ยวให้ดูครับผม ไม่หมานขนาดครับนี่ครับ นี่เดี๋ยวผมเป่าควันแป๊บนึง โอ้โหน้ำหวานปิดตา โอ้โหนี่ครับ เกาะต้นสาบเสือ ปาด ไปที่โทไปที่โทนี่ครับ โอ้โห น้ำหวานสวยมาก อันนี้ผมไม่เอารังครับเอาแต่หัวน้ำหวานอย่างเดียว นะ โอเคโอ้โหน้ำหวานสวยมากเดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บนึงครับ ตรงไหนวะดึงไม่ออกครับ อ่ะออกแล้วโอ้โหน้ำหวานสวยมากครับ น้ำหวานสวยมาก สุดๆไปเลยพี่น้อง นี่ครับผม น้ำหวานเต็มดีโอ้ขออนุญาตนั่งครับ เนี่ย ส่วนควันก็จะดับแล้ว อ่ะโอเคผมขอสลัดแล้วก็ มาดูนะน้ำหวานเต็มๆครับโอ้ยแจ่มจริงๆโคตรหวานเลยสองลังติดเลยครับ นี่ครับโหลกนูดีจริงๆโอ้โห น้ำหวานปิดตาโคตรดีอ่ะ ใหญ่ครับ เป็นวงเลยฮะ เต็มน้ำเต็มหวานน้ำหวานเต็มเลยครับเต็มเอียดเลย โอเคผมขอ โอ้โหเกสรอย่างเยอะเลย ตัดเอาตรงที่มีเกสร นะครับ เกสรนี่ดีมาก ผมไม่เคยเป็นไข้เลยตั้งแต่เริ่มกิน กินเนี่ยกินน้ำผึ้งเนี่ย กินผึ้งกินเกสรไม่เคยเลยครับ ไม่เคยมีอาการแบบเป็นไข้เลยแต่ที่เห็นผมจามนี่คือผมเป็นภูมิแพ้นะครับ ไม่เกี่ยวเนาะแยกกันแยกกันให้ออกนะครับจะบอกว่า เป็นไข้ไม่จามเอาจามเอาเป็นภูมิแพ้ครับแต่ไม่เคยเป็นไข้เลยตากแดดตากฝนตากยังไง นะครับผมผมก็รอดมา ตลอดครับผม <laughs> โอเค สวยสวยงามครับไปขออนุญาตแพ็คครับผม สวยจัดครับไปครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับก็เดินหา พักใหญ่เลยพี่น้องหลายนานอยู่เป็นชั่วโมงอยู่แต่ก็ไม่เจออีกครับผม ว่าจะถ่ายให้ดูแต่ไม้ที่สวนเท่านั้นเลยแต่ว่าเดี๋ยวไม้แตก <laughs> เจอไม้ลับเข้าไปครับผมก็เลยไม่ได้ถ่ายรอเจอก่อนแล้วค่อยถ่ายครับ โอเคประมาณนี้ครับผมก็ได้มาสามรังรังแรกของพี่เลิศก็ตีให้ครับก็ ไม่เอานะครับผมก็เอาไว้ให้พี่เลิศกิน นะครับส่วนสองรังนี้ก็ผมประกาศลงเฟซขายแล้วแต่ว่ายังไม่มีใครเดี๋ยวจะตัดแล้วเฉพาะหัวน้ำหวานแล้วก็ อะไรอะ ตัดเอาเฉพาะหัวน้ำหวานแล้วก็จะสะสมไว้แล้วก็ส่งเป็นกล่องนะครับใครสนใจก็กิโลละหกร้อยบาทครับรวมส่งนะครับผม หกร้อยบาทแพ็คไว้อย่างดีเดี๋ยวครบเมื่อไหร่เดี๋ยวจะลงให้ดูว่าเป็นแบบไหนครับผม อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม โอ้เหนื่อยเล่นเอาเหนื่อยเลยวันนี้ เดินสัก ขาล้ามาเลยครับไปเจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับไป สวัสดีครับ